รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการดูดีมีธรรมเช่นเคยนะครับมีนักปีนเขาที่พิชิตยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกนะครับคือภูเขาเอเวอเรสต์นะครับบนเทือกเขาหิมาลัยได้สำเร็จนะครับเคยบอกเอาไว้ว่ามนุษย์เราทุกๆคนเนี่ยเปรียบเสมือนกับมีภูเขาสูงอยู่ในจิตใจกันทุกๆคน ซึ่งเราจะต้องปีนมันให้ได้ข้ามมันไปให้ได้ ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆของชีวิตไปให้ได้ และนั่นคือเป้าหมายของชีวิตที่ทุกคนคงจะมีเป้าหมายยึดถือและข้ามผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆได้เช่นกันนะครับ วันนี้จะมีเรื่องราวใดๆที่น่าสนใจมาให้คุณติดตามชมกันในช่วงของดูดีมีธรรมช่วงต่างๆนั้นติดตามชมกันครับ ช่วงที่2ของรายการนะครับก็จะเป็นช่วงของทัวร์ธรรมนำเที่ยวครับเราไปเที่ยวแล้วก็ทำบุญไปพร้อมๆกันในช่วงนี้นะครับ
วันนี้เรามีเรื่องราวของวัดตาลเจ็ดยอดตำบลศาลาลัยอำเภอ300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งวันนี้วัดตาลเจ็ดยอดจะมีกิจกรรมบุญอะไรที่น่าสนใจให้คุณผู้ชมได้ไปท่องเที่ยวทำบุญกันบ้างนั้นไปพบกับท่านเจ้าอาวาสวัดตาลเจ็ดยอดกันเลยครับ
สำหรับวัดตาลเจ็ดยอดนั้นหลวงพ่อก็ได้มาอยู่ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2547 ก็ได้มาก่อร่างสร้างท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุฒาจารย์โต เป็นองค์แรก ซึ่งหลวงพ่อคิดว่า ทุกวันนี้ญาติโยมยังขาดที่พึ่ง ขาดที่พึ่งทางกายขาดที่พึ่งทางใจ เช่นทางกายนี้บางครั้งเราก็อาจจะคิดว่า ประชาชนในเขตบ้านนอกเนี่ยบางครั้งก็ยังยากจนหลวงพ่อก็คิดว่าทำอย่างไรจะได้เงินสักก้อนหนึ่งมาแจกทุนการศึกษาหลวงพ่อก็ต้องมองว่า ใน กิจกรรมของสงฆ์เนี่ยเขาต้องมีการว่าต้องแจกทุนการศึกษาต้องให้สาธารณประโยชน์เจ้าอาวาสหลวงพ่อก็คิดว่าเราจะหาปัจจัยตรงนั้นได้อย่างไร เราก็เลยหลวงพ่อก็เลยไปปรึกษา ท่าน เจ้าอาวาสวัด ใหม่อมตรสบางขุนพรหมท่านก็มีเมตตาท่านก็ให้หลวงพ่อไปปลูกเสกพระได้ปัจจัยมาประมาณสัก2 ล้าน หลวงพ่อก็มาเริ่มสร้างสมเด็จพุฒาจารย์โตสร้างสำเร็จ แล้วหลวงพ่อก็ต่อยอดด้วยการสร้างโรงเรียนนะตอนนี้สร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาลให้สาธารณประโยชน์สมเด็จพุฒาจารย์โตเนี่ยท่านเป็นพระที่มียศสูง แต่ว่าท่านก็ทำองค์ของท่านหรือทำตัวของท่านเนี่ยทุกชนชั้นเข้าถึงได้หมดแล้วท่านช่วยเหลือนะคนยากคนจน ท่านให้หมด นะ ท่านให้สงเคราะห์หมดหลวงพ่อก็คิดว่า ตัวอย่างแบบอย่างของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุฒาจารย์โตเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีเพราะท่านจะ มีคำสอนอยู่ว่า เราจะไปเอาบารมีจากคนอื่นเนี่ยเราต้องทำก่อนเราต้องสร้างก่อนนะแล้วก็ท่านก็เป็นคนที่ มักน้อยสันโดษนะแล้วเป็นคนที่ ให้ นะให้สังคมนะหลวงพ่อก็เห็นว่า ในยุคปัจจุบันเนี่ย คนไทยเราเนี่ย ขาดตรงนี้นะขาดความเรียกว่ามีแต่จะรับนะการให้จะน้อย ฉะนั้นเราทำอย่างไรเราจะให้กันเช่น ไม่ใช่ว่าให้วัตถุอย่างเดียวเราต้องให้อภัยซึ่งกันและกันหลายสิ่งหลายอย่างที่คนไทยเราขาดหายไปฉะนั้นหลวงพ่อมาพัฒนาวัดตาลเจ็ดยอดเนี่ยมาสร้างเกจิไว้เนี่ย มาดูแบบอย่างเกจิแต่ละองค์เนี่ยท่านก็จะให้ อย่างหลวงพ่อเงิน ที่หลวงพ่อได้สร้างเนี่ย สมัยก่อนท่านก็เป็นหมอยา ท่านรักษาคนเนี่ยมากมาย มีลูกศิษย์ลูกหามากท่านก็ให้ เป็นตัวอย่างที่ คนไทยเราเนี่ย ได้หันมามองวิถีไทยหรือว่าวิถีของชาวพุทธของเราเนี่ยเมื่อก่อนนี้พระ ก็สอนหนังสือนะญาติโยมก็เอาเด็กหรือเอาลูกมาเรียนหนังสือในวัดฉะนั้นหลวงพ่อก็ ตั้งปณิธานไว้ในพุทธศาสนานี้ว่าทำอย่างไรที่จะตัวเองเนี่ยเมื่อมาอยู่ในศาสนาแล้วเนี่ยจะทำประโยชน์ให้กับพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าท่านฝากไว้ว่าภิกษุทั้งหลายเธอจงเที่ยวไปเพื่อสั่งสอนประชาชนมหาชนให้เขาเกิดความสุขความเจริญฉะนั้นหลวงพ่อก็ เชิญชวนญาติโยมที่มีความพร้อม ที่จะเข้ามาไหว้พระขอพรมาประพฤติปฏิบัติธรรมที่วัดตาลเจ็ดยอด วัดตาลเจ็ดยอดก็พร้อมแล้วนะมีทั้งหลวงพ่อโตหลวงพ่อเงินเอาไว้ให้ญาติโยมได้มาไหว้พระขอพรมีทั้งศาลาปฏิบัติธรรมที่บรรจุคนได้ถึง500คนได้ฉะนั้นหลวงพ่อก็ขอเชิญชวนญาติโยมเทศกาลสำคัญสำคัญเข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมที่วัดตาลเจ็ดยอดไม่ต้องเอาอะไรมาแค่ญาติโยมมีชุดขาวห่มขาวมาก็พอแล้วหลวงพ่อก็มีข้าวปลาอาหารไว้ต้อนรับญาติโยมนั้นสุดท้ายนี้หลวงพ่อก็ขอขอบใจญาติโยมที่ได้มาร่วมกันมาช่วยกันสร้างวัดตาลเจ็ดยอดให้ตอนนี้ถือว่าเป็นวัดที่ญาติโยมรู้จักกันเยอะแล้ว รู้จักกันทั่วเลย 70 กว่าจังหวัดเนี่ยหลวงพ่อว่าอย่างน้อยๆก็ 40-50 จังหวัดเนี่ยได้มาวัดตาลเจ็ดยอดและหลวงพ่อขออำนวยอวยพรขอบารมีท่านสมเด็จพุฒาจารย์โตบารมีหลวงพ่อเงินบารมีหลวงปู่ทวดที่หลวงพ่อกำลังจะสร้างอยู่นี้ให้มาเป็นตบะเป็นพลวะปัจจัยเป็นนิสัยตามส่งให้ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายให้ปราศจากทุกโศกโรคภัยสัพพเคราะห์สัพพภัยอันตรายทั้งหลายอย่าได้มาก้ำกายจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะภระปฏิภาณธนสารสมบัติมีความสุขกายสุขใจด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร
ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม